สวัสดีค่ะ วันนี้เย็นจะพาทุกคนมาทำเฟรนช์ฟรายจากมันฝรั่งนะคะ ทำกินเองง่ายๆค่ะ อันดับแรกเราก็จะมีมันฝรั่งสองหัวนะคะ จากนั้นเราก็ทำการปอกเปลือกเขาก่อนนะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นค่ะ ไม่ต้องบางมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หั่นตามแนวของมันฝรั่งนะคะ แบบนี้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการเลยนะคะ หลังจากที่เราหั่นมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาต้มในน้ำเดือดนะคะ ประมาณห้านาทีค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบห้านาทีค่ะ หลังจากผ่านไปห้านาทีแล้วนะคะ เราก็ตักมันฝรั่งขึ้นได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำไปผึ่งลมให้แห้งนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราผึ่งลมให้แห้งแล้วนะคะ เราก็จะนำมาทอดกันค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ รอให้น้ำมันร้อนเราค่อยใส่ตัวมันฝรั่งของเราลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะคนนะคะ พยายามอย่าคนบ่อยมากเกินไปนะคะ ถ้าเราคนบ่อยมากเกินไปมันฝรั่งของเราก็จะหักค่ะ นี่ค่ะ เราทอดมาจนมันฝรั่งเริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเราจะได้สีที่เราต้องการนะคะ หลังจากมันฝรั่งเหลืองประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เราก็ตักขึ้นไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันฝรั่งทอดของเรา สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ